ครับ ครับสถานการณ์ชาวบ้านตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
คือสถานการณ์ตอนนี้ชาวบ้านก็หวาดกลัวครับบ่กล้าเข้าไปในป่าบ่กล้าไปหาของ ในพื้นที่ในป่าเพราะว่าบ่ฮู้ว่าแกหลบซ่อน อยู่จุดไหนนะครับ เพราะแกหนีเข้าป่านะครับ
ครับ อยากฝากอย่างหนึ่งภาครัฐบ้างครับ
ก็อยากจะให้จับตัวได้ไวๆอะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจหรือว่าทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็อยากให้จับตัว บุคคลคนนี้ได้ไวๆครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ชาวบ้านก็บ่เป็นทำมาหากินหวาดระแวงว่าบ่กล้า ยังมีไร่มีสวนที่ว่าติดกับป่า บ่กล้าเข้าไปทำไร่ทำสวนนะครับ
ครับ แล้วพอมีเบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายกะครับ
ก็เบาะแสนี่ บางเหตุการณ์ก็ว่าหนีไปอยู่ตั้ง ตำบลเทพเสด็จนะครับ แต่ทางเจ้าที่เพิ่นก็ติดตามอยู่นะครับตอนนี้นะครับ กำนันตำบลห้วยโป่งนะครับ ท่านก็ว่าติดต่อไปทาง กำนันตำบลเทพเสด็จแล้วนะครับเพิ่นก็จะพยายามสอดส่องดูว่า มีบุคคลคนนี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ก่อนนะครับ
ครับเป็นบุคคลอันตรายเลยครับเนาะตอนนี้
ครับบุคคลอันตรายครับ
ครับครับ
มันนอนไหนก็ได้ในโยมมันชอบ
ก่อนผีคนหมาเฮา แม่มีกับกล้วยอร่อยกันแล้ว
เออหนีเข้ามาในป่านะ
บ้านอยู่ในป่า
วันนี้เดี๋ยวงงขายกันนะพี่น้อง
ฮะ
อืม อยู่สักคน
มันอยู่ นี่หมดละ
แล้วแม่แกไปไหนวะ
คือบ้านเนี้ยเป็นบ้านที่ยากจนแล้วตำรวจได้มาร่วมกันสร้างวะ สร้างให้
นี่โดนอะไรเนี่ย
ตามข่าวยังไม่โดน อ๋อมีเยอะมีคน แต่คนที่โดนนี่คือแม่ครับที่ไปแจ้งความครับผม
ตอนนี้ตำรวจสร้างให้ใช่ไหม
ครับครับ
เนี่ยที่นอนที่พักของมันเนี่ย เวลามันดื่มเหล้าแล้วมันเอาแล้วครับผม
ไปฆ่าพ่อเลี้ยง
ครับ
แล้วไปข่มขืนแม่ได้ไง
ผมคือแม่นี่คือ มันเมาเหล้าครับไง
นอนนี่ อันนี้เอาหลานไปอยู่กับ แม่ของ
แม่ของ
แล้วหลานนี่เป็น จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ ท่านพลตำรวจโทมนตรี ถำบุญนนท์นะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยให้ติดตามในคดีนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดเป็น คดีที่ออกหลังจากที่ออกจากคุกมาแล้ว ก็ยังมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม นี้ก็เลยมา สร้างขวัญและกำลังใจแล้วอำเภอ ดอยสะเก็ดนะครับอำเภอแม่ออนหรืออำเภอใกล้เคียงเราก็พยายามจะติดตามตัวผู้กระทำความผิดมา